ทุกครั้งเวลาที่จะเข้าป่าพรานส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีตามความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมาเพื่อให้ตนเองนั้นรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ลึกลับหรือว่าสัตว์ป่าดุร้ายที่ไม่ว่าใครทั้งสิ้นหากไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปพบไปเจอกับเรื่องพวกนั้นลุงปานกับทิดผันสองพ่อลูกหลังจากที่ทำพิธีต่างๆเสร็จเรียบร้อยก่อนเข้าไปในป่าก็ตามหลังพรานอีกสองคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันหายเข้าไปในป่าก่อนจะไปแยกทางกันแล้วก็ต่างคนต่างไปเข้าไปยังจุดหมายของตนเองตามที่ต้องการลุงปานกับทิดผันแบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าไปยังป่าลึกตลอดเส้นทางที่เดินผ่านแมกไม้และพงหญ้าทั้งหูและสายตาก็จับจ้องมองหาความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเพราะว่าในป่านั้นไว้ใจอะไรไม่ได้ช่วงเวลากลางวันแสกๆยังไม่ต้องกลัวเรื่องอาถรรพ์ลึกลับใดๆให้ระวังกระแตสัตว์ป่าดุร้ายเช่นช้างเสือแล้วก็กระทิงเอาไว้ให้ดีรวมทั้งหมีควายที่พรานส่วนใหญ่เคยพลาดท่าให้กับมันมาแล้วโชคดีที่สองพ่อลูกนั้นมาด้วยกันก็เลยไม่เคยเสียท่าให้กับสัตว์ป่าพวกนั้นแม้แต่ครั้งเดียวแต่ก็ไม่เคยประมาทสักครั้งเมื่อเหยียบย่ำอยู่ในผืนป่าครั้งนี้แม้ว่าจะไม่เจอกับสัตว์ร้ายอะไรตลอดเส้นทางแต่ก็รู้สึกว่าผืนป่ามันเงียบผิดปกติก็เลยต้องรีบพากันสาวเท้าเข้าไปยังจุดหมายกลางป่าลึกซึ่งเป็นลานทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นแซมอยู่ห่างๆกันเป็นระยะสองพ่อลูกเคยเข้ามานั่งห้างอยู่ที่ลานทุ่งหญ้านั้นหลายครั้งแม้จะต้องเข้าไปไกลอยู่ใจกลางป่าลึกเดินเท้าเข้าไปเกือบค่อนวันแต่ก็คุ้มค่าที่จะเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าที่นั่นเพราะว่ามันมีสัตว์ป่าที่เข้ามาหากินให้เลือกมากมายศิลปะในการที่จะล่าสัตว์ของพรานแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไป และหลากหลายวิธีตามที่พรานคนนั้นถนัด พรานที่เข้าป่ามาเพียงคนเดียวก็จะล่าเอาแต่สัตว์ป่าที่ไม่ใหญ่มากนักที่พอจะชำแหละและขนเอาออกจากป่าไปได้เพียงคนเดียวสำหรับพรานสองพ่อลูกอย่างลุงปานและทิดผันนั้นทุกครั้งก็มักจะล่าเอาสัตว์ใหญ่ๆที่หายากและมีราคาครั้งนี้ลุงปานแกต้องการจะล่าเอาหมีควายที่มันเคยดักซุ่มโจมตีพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันขณะออกมาจากป่าและมันก็โดนยิงจนบาดเจ็บและหนีไปได้มีพรานบางคนเห็นมันหากินอยู่ที่ลานทุ่งหญ้าแห่งนี้หมีควายสามารถขายได้ราคาดีทั้งตัวสองพ่อลูกจัดการช่วยกันมัดห้างขึ้นมาจนเสร็จเรียบร้อยด้วยความชำนาญแต่ก่อนที่จะปีนขึ้นไปมัดห้างนั้นลุงปานก็ได้ทำพิธีไล่คาถาอาคมป้องกันภัยอันตรายเอาไว้รอบๆต้นไม้เพื่อป้องกันผีป่านางไม้และสัตว์ร้ายที่จะกล้ำกลายเข้ามา ลุงปานมองสำรวจไปทั่วลานทุ่งหญ้ามีสัตว์ป่าหลายชนิดหากินอยู่ห่างๆกันแต่ก็ยังไม่เห็นหมีควายตามที่ต้องการจึงได้พากันนั่งกินข้าวห่อที่เตรียมมาจากบ้านช่วงเวลานั้นสัตว์ป่าก็ส่งเสียงร้องกันละงมไปทั่วทั้งผืนป่าเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าให้พากันรีบกลับลวงลังก่อนที่จะค่ำ พอตะวันลับฟ้าความมืดก็ลงมาปกคลุมอย่างรวดเร็วได้แต่นั่งรอให้แสงจันทร์โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแทนจะได้มองเห็นอะไรต่อมีอะไรมากขึ้นหากไม่มีแสงจันทร์เข้ามาช่วยก็จะลำบากในการที่จะส่องสัตว์สองพ่อลูกไม่นิยมใช้ไฟฉายในการส่องสัตว์เพราะหากพลาดท่าจะเป็นเป้าหมายให้กับสัตว์ร้ายทันทีแม้ว่าตัวเองนั้นจะอยู่บนนั่งห้างก็ตามก็มีสิทธิ์อาจจะถูกพรานด้วยกันส่องเอาถึงตายได้ง่ายๆด้วยความเถื่อนของผู้คนในสมัยนั้นไม่มีใครสนใจใครทั้งสิ้นช่วง2 ทุ่มกว่าๆแสงจันทร์ก็สาดส่องสว่างโล่งไปทั่วทั้งลานทุ่งหญ้ามองเห็นสัตว์ป่าที่เล็มกินหญ้าอ่อนกระจายอยู่ทั่วไป ลุงปานกับทิดผันแม้จะเป็นพรานเข้าป่ามาหลายปีแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้พบเจอกับหมีควายมากนักอาจจะเป็นด้วยดวงของสองพ่อลูกที่ไม่เคยพบเจอกับภัยอันตรายใดๆเลยแม้แต่อย่างเดียวสายตาสองพ่อลูกสาดส่องไปทั่วลานทุ่งหญ้าจู่ๆก็มองเห็นร่างหมีควายดำทะมึนกำลังก้มๆเงยๆเหมือนกินซากสัตว์ป่าอยู่แต่ด้วยระยะของมันที่เห็นโอกาสที่จะยิงพลาดนั้นมีสูงและหมีควายก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่มีอันตรายมากมันสามารถที่จะปีนป่ายต้นไม้ขึ้นมาได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอยู่บนนั่งห้างก็ใช่ว่าจะปลอดภัยจากมันได้ นั่งรอเวลาอยู่ครู่ใหญ่ๆ ก็คงไม่มีทางที่มันจะเข้ามาใกล้กับนั่งห้างลุงปานก็เลยบอกทิดผันว่าต้องย่องเข้าไปยิงมันใกล้ๆ หากพลาดวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอมันอีกเมื่อไหร่ ในขณะที่มันกำลังบาดเจ็บยังมีโอกาสที่จะล้มมันได้ง่ายๆสัตว์ใหญ่อย่างหมีควายลุงปานและทิดผันคงต้องยิงพร้อมกันเพื่อไม่ให้พลาดท่าได้หากว่าเข้าไปใกล้แล้วเอามันไม่อยู่ก็อาจจะเป็นสองพ่อลูกที่ต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันหลังจากที่พูดคุยตกลงกันเสร็จเรียบร้อยสองพ่อลูกก็ได้ปีนลงจากนั่งห้างระหว่างที่แอบย่องเข้าไปใกล้กับหมีควายที่บาดเจ็บก็ยังต้องระวังสัตว์ป่าจำพวกกระทิงและเสือไปด้วยที่มันอาจจะเข้ามาดักซุ่มโจมตีสัตว์ป่าที่หากินอยู่บริเวณนั้นด้วยความที่ต้องระวังตัวจากสัตว์ร้ายแต่สิ่งที่สองพ่อลูกเจอมันดันไม่ใช่สัตว์ป่าแต่กลายเป็นร่างของหญิงวัยกลางคนอุ้มลูกน้อยเดินดิ่งเข้ามาไม่รู้ว่าหญิงแม่ลูกอ่อนนั่นมาจากไหนเหมือนจะตั้งใจเดินดิ่งเข้ามาหาลุงปานกับทิดผันแทนที่ลุงปานจะรอให้หญิงแม่ลูกอ่อนนั่นเดินเข้ามาใกล้ๆแกกลับยกปืนขึ้นเตรียมจะยิงทิดผันไม่รู้อะไรก็ร้องห้ามเสียงดังลั่นแต่ก็ยังช้ากว่าลุงปานที่สับไกปืนเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าล่างหญิงวัยกลางคนที่กำลังอุ้มลูกอ่อนกระเด็นหงายหลังผึ่งลงไปกับพื้นเสียงทิดผันร้องลั่นด้วยความตกใจว่าพ่อไปยิงเขาทำไม ยังไม่ทันที่ลุงปานจะตอบอะไรกับทิดผันหญิงวัยกลางคนก็พลิกร่างทะลึ่งพรวดขึ้นมายืนจังก้าจ้องมองสองพ่อลูกด้วยความโกรธแค้นทิดผันตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกระสุนปืนเมื่อคู่เจาะเข้าที่หัวไหล่ของหญิงนางนั้นจนเลือดแดงฉานและเสียงปืนก็ทำให้สัตว์ป่าตกใจส่งเสียงร้องกันโวกเวกวิ่งหนีหายเข้าป่าไปจนหมดสองพ่อลูกไม่สนใจหมีควายอีกแล้วเพราะบัดนี้ร่างของหญิงสาวกำลังก้มลงคานสี่เท้าแล้วก็พุ่งพรวดเข้าใส่ แต่ร่างที่พุ่งเข้ามานั่นมันกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้ว ลุงปานคงรู้ตัวถึงได้ยิงมันเข้าก่อนแต่ทิดผันไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั่นมันเป็นเสือสมิงก็ยิ่งตกใจเพราะว่าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นทำให้แข้งขาอ่อนขยับตัวไม่ได้ถูกนางเสือสมิงพุ่งเข้าตะปบเข้าที่หัวไหล่กรงเล็บอันแหลมคมของมันฝังเข้าที่เนื้อหนังจนเสียงของทิดผันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่นางเสือสมิงมันจะฝังคมเขี้ยวเข้าไป ลุงปานก็สับไกยิงซ้ำเข้าไปที่ร่างของมันอีกนัด จนนางเสือสมิงกระเด็นออกไปจากร่างของทิดผันแต่กระสุนปืนก็ยังไม่ทำให้มันสิ้นฤทธิ์มันลุกพรวดพลาดขึ้นมาพุ่งเข้าขย่ำทิดผันอีกรอบลุงปานรีบยัดกระสุนใส่เข้าไปใหม่แต่ก็ยังช้ากว่าเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของทิดผันแต่แค่พริบตาเดียวจู่ๆหมีควายก็โผล่เข้ามาในช่วงเวลาที่คับขันมันตบอุ้งเท้าเข้าที่หัวของนางเสือสมิงอย่างจังแล้วก็พุ่งเข้าขย่ำร่างนางเสือสมิงกระชากหงายหลังหลุดออกจากร่างของทิดผันทั้งเสือสมิงและหมีควายที่ต่างก็บาดเจ็บพุ่งเข้าขย่ำกันอุตลุดแบบไม่มีใครยอมใครลุงปานถือโอกาสรีบเข้าไปกระชากเอาร่างของทิดผันออกมาโชคดีที่คมเขี้ยวของนางเสือสมิงไม่ได้ฝังเข้าไปในเนื้อหนังของทิดผันลึกมากนักแต่ก็ทำให้เลือดแดงฉานไปทั้งร่างลุงปานรีบห้ามเลือดให้กับทิดผันด้วยวิธีที่พรานใช้กันปล่อยให้สัตว์ร้ายทั้งสองต่อสู้กันพร้อมกับเสียงร้องคำรามดังลั่นไปทั่วทั้งผืนป่าสองพ่อลูกแอบซุ่มมองอยู่ร่วม10 นาทีก็เห็นว่านางเสือสมิงที่บาดเจ็บหนักจากคมกระสุน เริ่มเสียท่าหมีควายจนถูกขย่ำอยู่ฝ่ายเดียวสุดท้ายมันก็ถูกหมีควายฉีกเนื้อหนังจนเป็นแผลเวอะหวะร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะถูกขย่ำเข้าที่ลำคอและสะบัดกระชากสุดแรง นางเสือสมิงดิ้นพล่านสุดฤทธิ์เพื่อจะหนีเอาตัวรอดแต่มันก็ไม่สามารถจะรอดพ้นจากความตายไปได้ร่างที่ดิ้นพล่านสุดท้ายก็แน่นิ่งตายคาคมเขี้ยวของหมีควายอย่างเสียท่าสิ้นลายเสือยังไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนลุงปานแม้จะเป็นพรานมานานแต่ก็ไม่เคยเจอหมีควายกับเสือต้องมาต่อสู้กันแบบนี้แถมนั่นมันเป็นเสือสมิงเสียด้วยอาจจะเป็นด้วยความแค้นของหมีควายที่ได้ยินเสียงปืนเพราะเคยถูกยิงจนบาดเจ็บมาก่อนก็เลยโมโหพุ่งเข้ามาจนเจอกับนางเสือสมิงเข้าจึงเกิดการต่อสู้กันระหว่างสัตว์ร้ายทั้งคู่ ทำให้ทิดผันหลอดตายจากคมเขี้ยวของนางเสือสมิงมาได้ลุงปานกะจะยิงซ้ำเข้าที่หมีควายเพราะกลัวว่ามันจะเข้ามาทำร้ายแต่สุดท้ายหมีควายนั่นมันก็เดินจากไปดื้อๆหลังจากที่มันฆ่านางเสือสมิงตายไปแล้ว ลุงปานถึงได้รีบพาทิดผันย้อนกลับมาที่นั่งห้างไม่สนใจเรื่องที่จะล่าหมีควายอีกเพราะถือเสียว่ายังไงหมีควายก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตของลูกชายเอาไว้ให้หลอดพ้นความตายจากคมเขี้ยวของนางเสือสมิงมาได้หลังจากที่ห้ามเลือดทิดผันก็ไม่ได้บาดเจ็บหนักมากนักสองพ่อลูกจึงได้มีเวลานั่งคุยกันถึงเรื่องเสือสมิงไปจนถึงรุ่งเช้าทำให้ทิดผันได้รู้เรื่องอะไรมากขึ้นในผืนป่าและคงจะจดจำเหตุการณ์นี้ไปจนชั่วชีวิตรุ่งเช้าสองพ่อลูกก็ได้รีบพากันกลับออกจากป่าลึกซึ่งเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้สัตว์ป่าติดมือกลับออกมาด้วยแต่มีชีวิตรอดกลับมาได้นั่นก็บุญโขแล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นสองพ่อลูกเมื่อเข้าไปล่าสัตว์ในป่าก็จะไม่ยอมลงจากนั่งห้างอย่างเด็ดขาดจนกว่าฟ้าจะสางของวันรุ่งขึ้นและถือเอาเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเพราะความประมาทแท้ๆแล้วก็จะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาอีก